Brigitte
Five, four, three, two, one. Attackers incoming. Defend objective A.
อ่ะ โอเค ได้ได้สิ่งที่ต้องสอนแล้ว โอเค อ่ะ อันนี้ จะเป็นส่วนที่จะต้องแก้ในการเล่น Brigitte เพื่อปกป้องเพื่อนนะครับ ข้อแรกก็คือ สมมุติว่าเราเห็นศัตรูเข้ามาล้วงเพื่อนเราแบบนี้ใช่ไหม แล้วเรากดชิปไม่ทัน เราต้องตัดสินใจทำอะไรครับ แบบทันทีเลย ตอนนี้ต้องตัดสินใจทำอะไร เอาตรงนี้ก่อน เพราะว่าถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ จะเล่น Brigitte ดีขึ้นเยอะเลย เราคิดว่าเรื่องอะไรคือเรื่องที่เราต้องทำเป็นอันดับแรก ถ้าเกิดชิปไม่โดน สมมุติว่าแบบชิปไม่โดนแล้ว หรือว่าชิปไม่ทันแล้ว ผลักลิงล่ะครับ สมมุติว่าผลักไม่ทันอะสมมุติว่าผลักไม่ทัน แบบเราเรา เราโฟกัสแล้วอะแล้วมันผลักไม่ทัน หรือผลักไม่โดน ถูกต้องครับ มีคนตอบตอบถูกแล้ว โยนฮิว โยนฮิวให้คนที่โดนก่อนเลย อืม ถ้าเกิด ถ้าเกิดเพื่อนเราเป็นคนโดน ให้เรากด E ใส่คนที่โดนทันที แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนโดน ให้เราแดดออกทันที มีคนตดครับ โทษครับ อาจารย์เองครับ อาจารย์ผิดไปแล้ว เออ การตัดสินใจจะจะอยู่ที่ว่าใครเป็นคนโดน ถ้าเราโดนเราแดดออก แต่ถ้าเพื่อนโดนเรา E ทันที อ่ะ พอ E เสร็จปุ๊บ เราตีตีศัตรูด้วยคลิกซ้าย เพื่อให้ skill E กับ passive heal ของเราอะปกป้องให้เพื่อนเราอะไม่ตาย แล้วเราค่อยผลักครับ เพราะมันผลักไม่ทันแล้ว ถูกไหม ถ้าผลักไม่ทันสิ่งที่ Brigitte จะต้องทำคือทำให้ heal ของตัวเองกระโดดทันทีอ่ะคนส่วนใหญ่พลาดอยู่เรื่องนึงคือ พอผลักไม่ทันสิ่งที่เขาชอบทำกันคือ ตีก่อน เห็นไหมยังไม่ฮิวเลย แต่ถ้าเกิดเราฮิวด้วยแล้วเราตีด้วยฮิวมันจะทำงานสองอย่างพร้อมกันนะ passive กับ skill E ไม่นับว่าเป็นฮิวอันเดียวกันนะ แต่เมื่อไหร่ที่มันทำงานพร้อมกันมันจะฮิวแบบ เหมือนเหมือนได้รับฮิวจากสองสองปืนพร้อมกันนะครับ อารมณ์เหมือนเมอร์ซี่กับ เมอร์ซี่กับอานาฮิวตัวเดียวกันประมาณนั้นอ่ะ เห็นไหมเนี่ยเพื่อนเราโดนช็อตจนเลือดลดไปเจ็ดสิบห้าแล้ว อ่ะอันนี้อันนี้จะเป็นเรื่องแรกที่พุทธอยากให้ให้ปรับวิธีการการเล่น Brigitte ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ผลักไม่ทัน ฮิวต้องมาก่อนเลยนะครับ แล้วก็เวลาปกป้องเพื่อนน่ะ ไม่ต้องทำ damage อย่างเดียวก็ได้ หลักๆหลักๆก็คือ E เพื่อนตีหนึ่งครั้ง แล้วดูว่าตำแหน่งที่เราเล่นน่ะ เราโดนโฟกัสไหม ถ้าเราโดนโฟกัสพุ่งออกมาแต่ถ้าเราไม่โดนโฟกัสตีฟรีได้เลย ทีนี้เราจะเห็นแล้วว่าเราโดนโฟกัสเพราะว่าเลือดเราลดลงน่ากลัวมากถูกไหมครับแปลว่าเราต้องตั้งโล่ อันนี้ต้องตั้งโล่เพื่อบล็อก damage อ่าอย่าตีนะให้บล็อก damage เพราะว่าโล่ของเราก็ถือว่าเป็นเลือดของเราเหมือนกันนะครับ
No sweat. Just try again. Let me help you with that. Shield buckling. Get healed here.
พยายามไปช่วยแท้งเหรอ อันนี้อันนี้ดีอยู่ค่อยๆฮิวเห็นไหม
That's how you do it.
พอตีพลาดปุ๊บเราเราจะโฟกัสทำ damage ก่อนเราจะลืเราจะไม่ได้ E ก่อน
Helping you recover. Enemy over here.
ฆ่าให้ตาย ลืม E เพื่อนนะเนี่ยเนี่ยลืม E ฮันโซครับ ใช่แสดงว่าตอนนี้เราเป็น Brigitte ที่ใช้ skill E ใช้ skill E ไม่เปลือง แต่ไม่ได้ใช้ด้วยอ่า กลายเป็น ไม่ใช่เล่นเยอะไปแต่ขาดการเล่นของตัวเอง เปิด ulti ลืมฮิวให้แท้งเห็นไหมเนี่ยตีตีล้วนเลยไม่ได้กด E เลย อ่าโอเคตีเพื่อพ็อก โอเคดี stun โอเค E E รอบหนึ่ง E ของ Brigitte จะอยู่ทั้งหมดสองวิ อ่าถ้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 าเทียบกับการเหวี่ยง Brigitte ก็คือเหวี่ยงสองครั้ง heal skill E จะหมด นั่นเองนะครับ
Allt kommer bli bra. Shields under fire! I'm at the objective. Rally up!
Look at me go!
ตีกับฮิลอะไรแลกกว่า ถ้าตีจะฮิลสิบห้าวิสิบห้าหน่วยต่อวินาทีเป็นระยะเวลา สี่หรือห้าวินาทีนั่นแหละ แต่ถ้าเป็น skill E จะ heal ทั้งหมดสองวิวิละห้าสิบห้าหน่วย คำถามคือ Brigitte โดน nerf heal เห็นชัดไหมไม่ชัดครับ เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่ทำให้ heal ของ Brigitte น่ากลัวคือ burst heal ครับ ที่โยนไปแล้วได้ heal ทันที
That for you. I'm on the payload.
เราดันรถถูกต้อง อืมดันรถให้เพื่อนดีกว่าให้เพื่อนไปเดิน ให้อาณาไปเดินแล้วเราดันรถ
Helping you recover.
โอเค เอ่อ ในกรณีที่สมมติว่าเขาไม่มี Tracer นะครับ เราสามารถทิ้งอาณาแล้วไปเล่นกับ DPS หรือไปเล่นกับแทงได้เลยนะ ถ้าเกิดเขาไม่ล้วงเราแล้วนะ ต่อให้เขาเล่นตัวล้วงอย่าง Tracer ก็ตาม แต่ถ้าเขาไม่ล้วงเราอย่างเงี้ย เห็นไหม เขาไม่ล้วงแล้ว เราสามารถไปเล่นกับแทงได้เลย แล้วเก็บ skill พุ่งไว้พุ่งกลับมาหาอาณา เวลาที่เราจะโดนโฟกัส
Shield buckling. The barrier won't hold much longer.
ใช้โล่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ โอเค fight นี้พลาดอยู่ข้อหนึ่งก็คือ เรามามองว่าตัวเองใช้โล่เพื่อบล็อก damage ให้เพื่อน แทนการที่เรามี ulti ถูกไหมครับ แล้วก็ศัตรูไม่ล้วง อ่า พื้นที่เราดีกว่าฝั่งตรงข้าม จริงๆแล้ว fight เนี่ยเราสามารถเล่นหน้าเล่นหน้ากับแทงได้ ด้วยความที่เรามี ulti เราสามารถเข้าไป stun เราช่วยเพื่อนฆ่าได้ แบบฆ่าตัวเดียวกับเพื่อนอ่ะ
Here, take this.
อ่ะเห็นไหมเนี่ย เพื่อนโดนอัดสุดสุดเลย แต่ว่าเราเล่นแบบ safe มาก ซึ่งการเล่นแบบนี้มันเหมือนเล่นอนา เล่นพวกเซนอย่างนี้มากกว่า
I can protect you. We're outnumbered.
จริงๆ power ในการตัดสินใจ fight เนี่ยเราสูงมากเลย ด้วยความที่เราเป็นคนมี ulti คนเดียวในเกม หมายถึงในทีม ไม่ใช่ในเกม
Barrier down.
ในเกมก็ว่าได้เพราะฝั่งตรงข้ามไม่มีถูกไหม
Let me take care of that for you.
แต่เราดันดันเล่น passive เกินไป ไม่ได้เอา ulti ไปใช้
Payload You're here?
แทงเราหลุดด้วย
Kommer bli bra. Placing shield.
อ๋อแทงเขาเหรอ อ๋อไม่ทีมเขาหลุดไม่ใช่ทีมเราหลุด นิวซ้อมไหมวันนี้ซ้อมครับทุ่มครึ่ง
Here, take this.
แรลลี่ ถ้าตอนนี้เปิดแรลลี่ใช่ไหมเห็นเห็นเวนเจอร์ที่เข้าไปไหมถ้าเราเปิดแรลลี่ตอนนี้แล้วเราเดิน แล้วเรา stun Bastion กับอาณาตายเลยสองคนนั้น
Let me take care of that for you.
จริงๆเปิดได้แล้วครับแรลลี่เปิดได้แล้วเปิดได้แล้วการเปิดแรลลี่จุดประสงค์ไม่ไม่ใช่แค่เปิดเพื่อปกป้องเพื่อนอย่างเดียว เราเปิดเพื่อให้ทีมเรามีเลือดมากกว่าฝั่งตรงข้ามเราสู้กันตรงๆก็ได้ สวัสดีเทรนครับ โอเคอย่างเงี้ยสวยเปิดแล้ว เอ้า สวยจัด ชนะที่ไม่ชนะอย่างนั้นเหรอ พุ่งกลับโอเค ไฟนี้เล่นดีครับไฟนี้เล่นดีแต่ว่าทีมพลาด แรงแพลต
What's up? Helping you recover. Feels like summer, huh?
โอ้อันนี้ดี ใช้โล่บล็อก damage ค่อยๆตี เราจะเห็นแล้วว่าศัตรูศัตรูไม่ค่อยล้วงถูกไหม แล้วเราเริ่มเล่นกับแทงมากขึ้น อันนี้ถือว่าดีมากเลย อ๋อเพราะว่าทีมเราไม่เล่นอนาให้เราปกป้องด้วยแหละเราเลยไม่จำเป็นต้องปกป้องใครหรือเปล่าเราเลยรู้สึกว่ายืนเฉยๆมันก็ ไร้จุดมุ่งหมายไปแล้ว ตอนนี้หน้าที่ Brigitte คือเดินกับแทงใช่ไหมใช่ครับเพราะมัน สิ่งที่ Brigitte ทำได้ตอนนี้คือ heal ให้ ดี พี เอส เล่นได้อย่างต่อเนื่อง เล่นกับแทงเพื่อให้แทงถึกขึ้นแล้วก็มี damage มากขึ้น
I'm here. Let's move the payload together. Here, take this. I'm on fire. Come on, try me.
แต่จริงๆไม่จำเป็นต้องว่าเพื่อนเปลี่ยนอาณาออกแล้วเราไปเล่นกับแทงนะถ้าเกิดว่าต่อให้เพื่อนเล่นอาณา เราไม่มีใครทำอะไรอาณาเลยอะสามารถเล่นกับแทงได้เลยนะครับ
Plotting out the distance.
สนใจเทเซอร์ อันนี้แพ้นติ ไม่ต้องแปลกใจ ประตูเปิดติดีกว่า
Not in good shape.
ฝืนสู้ไปหน่อย อ่า ฝืนสู้ Tracer ไปหน่อย แต่แต่แต่เห็นปัญหาชัดนะว่าหนึ่งหนึ่ง Tracer ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ เช่นใช้ shift ไม่แม่น เวลาหนึ่งหนึ่ง Tracer จะจะรับ damage Tracer ค่อนข้างเยอะ
En gång till. My ultimate is ready. Come on.
ช่วงเวลาไหนที่ Tracer เกลียด Brigitte รู้ไหมเอ่ย มีใครรู้ไหมเอ่ย หนึ่งคือ reload อยู่ สองคือไม่มี recall สองช่วงเวลานี้จะเป็นสองช่วงเวลาที่ Tracer เกลียดที่สุด เพราะว่าถ้าไม่มี recall แล้วโดน shift โดนเหวี่ยงค้อนใส่อะ เขาจะไม่อยากเล่นต่อ กับสองคือถ้าเขา reload เขาไม่สามารถยิงเราได้ เราเลยสามารถสวนเขาได้
Looking better already.
เพราะถ้าเราไปหุบโล่ตอนที่เขามีกระสุนเต็มอะเราจะเจ็บเอง มากกว่าเขาเจ็บ ถ้าเกิดสู้กัน แล้วเวลาไหน Brigitte เกลียด Tracer เวลาที่ Brigitte ไม่มีโล่ เพราะนั้นการหนึ่งหนึ่งระหว่าง Brigitte กับ Tracer คือ Tracer ต้องทำให้ Brigitte โล่แตก แล้ว Tracer จะชนะ Brigitte เลย อ่ะ ส่วน Brigitte จะชนะ Tracer ยังไง อย่าให้เขายิงยิงโล่เราแตก เราต้องทำให้เขาเจ็บก่อนที่โล่เราจะแตก ไม่งั้นเราเจ็บหรือตายเลย
Here, take this. Shields under fire.
ฮิว ดี พี เอส เดิน
That's how you do it.
ดี ดีครับ โอเคศัตรูถอยเรา เลยเลยพุ่งใส่
You look like you needed a break. Uh, special delivery. My ultimate is ready. Come on. My ultimate is ready.
เล่นข้างหน้าเพราะมีแรลลี่
Sending care your way.
แรลลี่ทูมี แรลลี่
To me!
แหลมไปหน่อย แหลมไปหน่อย
Sometimes I still surprise myself.
ไอไอเดียดีมากเลย แต่ว่าแหลมไปหน่อย ถ้าจะให้ถูกมันต้องเป็น อ่า
Rally to me!
แรลลี่ปุ๊บ เราตีปกติก่อน อ่า เราตีปกติก่อนแล้วเราค่อยตัน แต่ถ้าเราตันไปแล้ว ก็ไม่เป็นไร
Sometimes I still surprise myself.
I'm here. Let me help you with that.
มันเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะเรามีภาวะผู้นำสูงมากเลยคือเราเราเป็นคนตัดสินใจเล่นถูกไหมครับแต่ทีมขาดขาดความเป็นผู้ตาม ก็เลยกลายเป็นว่าเพลเนี่ย เราอาจจะโยนได้เลยหรืออาจจะแบกได้เลยนะ แต่อันนี้ถือว่า ถือว่าตัดสินใจถูกแล้ว แบบไอเดียเล่นอ่ะถูกแล้วเพราะว่าเรามีแรลลี่ แล้วศัตรูมีสอง ulti sup ถ้าเราปล่อยให้เขากด ulti sup สอง ulti แล้วมาสู้อ่ะทีมเราจะสู้ไม่ได้แต่ถ้าเกิด เราเลือกที่จะทะลุไปฆ่า support เขาเลยให้เขาไม่ได้ใช้ ulti อันนี้ถือว่าถูกมาก เพราะว่าอันเนี้ยคือกะไว้เลยว่าจะแบกทีม
Sometimes I still surprise
เขาเรียกว่าใช้แรลลี่ไปฆ่าศัตรูที่มี ulti ที่ทำให้ทีมเราแพ้ ซึ่งเราฆ่าจูโน่
I'm here.
ที่มี ulti แล้วกดแล้วเสีย ulti ด้วยนะ
Let me help you with that.
The payload is approaching its destination. Ten seconds remaining.
Come be
Over.
Were you taking me seriously?
Ready. Ready.
ถ้าเรื่องที่พุทธอยากให้แก้ที่สุดน่าจะเป็นเรื่องการใช้ชิป
Attackers incoming.
ที่ค่อนข้างช้าหรือความแม่นที่ยังไม่ค่อยถึงนะครับ อยากให้ลองฝึกชิปบ่อยๆ ให้ให้ให้ชิปได้เร็วกว่านี้ให้ชิปได้แม่นกว่านี้แล้วเราจะสู้เทเซอร์เก่งกว่านี้ สู้ตัวล้วงเก่งกว่านี้
What's up? Special delivery.
Cleanse.
I see one.
มีวิธีฝึกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสอน custom ให้
I'm under attack. Enemy over here. Hey, good looking out for me. Helping you recover.
สวัสดีนาราครับ
Protects you. Oh, I see one. Eyes on the bad guys. Looking better already. Dynamite. Oh, <laughs> Am I down? Taking my medicine. Let me take care of that for you. Let's kick this off. Get it. Enemy over here.
พี่ครับเล่นเนี้ยบคือเล่นยังไงคำว่าเนี้ยบมันมาจากแบบพวกวงการแฟชั่นนะครับโอ้ยชุดนี้ตัดเนี้ยบมากเลย ละเอียดสุดๆเย็บ เย็บได้แบบไม่มีได้แบบ หลุดออกมาเลยอะไรเงี้ย เล่นเนี้ยบก็คือ ไม่มีข้อบกพร่องเลยแม้แต่ข้อเดียว อืม งานคุณภาพอะ ประมาณนั้นนะครับ
Over there. Under fire.
อ่าเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เห็นเห็นจังหวะอย่างงี้ไหม น้ำฟูดูแบบเนี้ยอย่างเทเซอร์โผล่มาอย่างเงี้ย ถ้าถ้าน้ำฟูอยากเป็น Brigitte ที่แบกแบกทีมจากเทเซอร์มากกว่านี้น้ำฟูต้องกด shift โดนเทเซอร์แล้ว แบบโดนเลยครับ ปักแล้วหลังจากนั้นน้ำฟูปล่อยเทเซอร์เลยแล้วมาช่วยมาช่วยเพื่อนข้างหลังมาช่วยมาช่วย อ่า
Placing shield. Sending care your way.
ถ้าเราเห็นเทเซอร์อยู่ในหน้าจอเราอะ กด shift ให้โดนเทเซอร์ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้ เพราะเทเซอร์โดน shift Brigitte แค่ครั้งเดียวเทเซอร์จะไม่อยากเล่นอีกเลย
I'm fired up right now.
แต่ว่าดูจะไม่ค่อยกล้าใช้ shift กับเทเซอร์เพราะเราไม่มั่นใจใช่ไหม อืม เหมือนแบบรอ make sure จริงๆค่อยใช้ เป็นคนใช้ shift ค่อนข้างช้าเท่าที่พุทธสังเกตแบบเล็งเยอะอะเล็งเยอะ แล้วก็ชัวร์ค่อนข้างชัวร์ อย่างนี้ต้องเปิดแรลลี่ อย่างเงี้ยต้องเปิดแรลลี่ถูกชนะแล้วครับ ตั้งโล่
Come on, try me.
ตั้งโล่
To protect you.
โอเค
We strike with grace.
เคยฝึกตีไปด้วยตั้งโล่ไปด้วยไหมเคยไหม เพราะว่าอยากให้ฝึกเพิ่มเหมือนกันเรื่องนี้ เวลาตีดูเหมือนจะแบบตีค้างเยอะไปหน่อย
Let the Kitsune guide you!
Look at me go!
เคยเคยครับแต่ตอนเล่นชอบลืมทำอ๋อไม่เป็นไร จะมีอันนึงที่แบบไม่ค่อยเห็นทำนะอันนี้คือตอนที่เล่นฝั่งกันนะ ก็คือ สมมุติว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ
Personne n'échappe à mon regard.
แล้ว ศัตรูเดินมาให้เรากดชิป อยากให้ทำบ่อยๆ <coughs> ขออภัยครับ อยากให้ทำบ่อยๆเพราะว่า อ่า เวลาที่ศัตรูไม่ทำอะไรเลยแล้วปแล้วเขามายืนให้เรากดชิปใส่อ่ะมันคือการที่เขาอนุญาตให้เราเก็บ ulti ครับ Brigitte เก็บ ulti จากสามอย่างปา heal ใส่เพื่อนถูกไหม ทำ passive ก็คือทำ damage ใส่ศัตรูแล้ว passive heal ทำงาน สามก็คือทำ damage
Helping you recover.
อ่ะ heal พุ่งโล่หนีอ่าอันนี้พลาด อันอันเนี้ยเล่นดีมากเลยนะก็คือช่วยลามาต้า ตีศัตรูบล็อกบล็อกโล่เอาไว้ถ้าตอนเนี้ยต้องพุ่งหนีแล้วเพราะว่า เราโดน damage เทเซอร์กับ damage ulti วินสันไม่ได้ ตอนนี้ต้องเน้นรอด แต่ดันไปพุ่งเข้าหา
Here, for you.
จริงๆต้องตายแล้วแต่เขาปล่อยเรา ซึ่งก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
Rally to me!
ไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากให้เปิดแรลลี่เลย
On fire. Come on, try me. You look like you needed a break.
อ่ะ ให้ดูแบบนี้ อืม ไม่เดี๋ยวไม่ต้องก็ได้ไม่จำเป็น เห็นไหมลืมตั้งโล่ คือคือเวลาเราตีเวลาเราจะตีใครอ่ะข้อเสียของเราเลยอ่ะ คือตีเราไม่ตั้งโล่เนี่ยอย่างเงี้ย เวนเจอร์อยู่ไกลขนาดเนี้ยเราตีไม่ได้ถูกไหมแปลว่าเราต้องตั้งโล่เพื่อเดินเข้าใกล้เขาก่อน แต่ว่า เราเป็นพวกพอคิดว่าจะตีแล้วอ่ะ เราจะลืมตั้งโล่เลยแล้วเรารับ damage เวนเจอร์สองนัดติด เห็นไหม ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะมันต้องเข้าโล่สองนัดติดเราได้ตี ก็เลยกลายเป็นว่าเราเจ็บ แล้วหลังจากนั้นก็ Tracer เข้าหลังเรา ถ้าเขามุดดินขึ้นมาก็คือเราตายเลย อ่า เนี่ยเนี่ยเรื่องนี้ที่อยากให้แก้ครับ เรื่องตี ตีเราไม่ค่อยใช้โล่เท่าไหร่ ถ้าแบบนี้จะหนึ่ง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 เวนเจอร์ยากหนึ่งหนึ่ง Tracer ยาก หนึ่งหนึ่งแอคโคกับเกนจิยังยากด้วย เพอเพอซอมบ้าก็ยากด้วย
I'll remember that for next time.
กลายเป็นว่าจุดอ่อนส่วนใหญ่ไป ไปเป็นจุดจุดอ่อนที่เป็นจุดแข็งของ Brigitte คือการสู้กับตัวล้วง เช่น ศัตรูโดดมาแล้วเราผลักไม่ทัน เราไม่ได้กด E ช่วยเพื่อนก่อนแต่เราเลือกที่จะตีก่อนทำให้ E เนี่ยมันช้า แล้วฮิวมันไม่ทัน เพราะว่าตีอ่ะฮิวมันแค่สิบห้าหน่วยถูกไหม แต่ฮิวมันห้าสิบหน่วยแสดงว่าฮิวอ่ะทำให้เพื่อนอ่ะ รอดมากกว่าตี นะครับ เพราะนั้นอยากให้ฝึกอยากอยากให้ฝึกเรื่องตีตั้งโล่ให้ชิน ให้มันให้มันเป็นแบบ กิจจลักษณะเลย
Up.
แล้วก็อยากได้เรื่องนี้ด้วยก็คือ ฮิวแล้วนับหนึ่งสองจริงๆไม่ต้องนับก็ได้นะครับแต่ให้มันเคยชินเลยว่า
Special delivery.
พอฮิวเพื่อนแล้วอ่ะเหวี่ยงค้อนสองครั้งอ่ะ ฮิวอีกอีกทีหนึ่ง จริงๆสามครั้งก็ได้นะแต่ปกติสองครั้งเขาก็ฮิวแล้ว